Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the
โอเคสำหรับท่าแรกนะครับ ก็เป็น part ที่เราอยากจะเน้นนะครับ ก็คือ part ไหนด้อยเอาว่าง่ายๆนะครับ ผมจะเปิดด้วยอกบนก่อนนะครับ วันนี้เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเทคนิคนะครับ แบ่งจังหวะ negative ออกเป็น 2 ช่วงนะครับ เขาเรียกว่า isometric hold ปกติเนี่ยเราจะลงจังหวะเดียวถูกไหมวืบลงมาขึ้นเลย อันนี้ลงมาแป๊บหนึ่งเกร็งแป๊บหนึ่ง ลงสุดเกร็งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นไม่สุด ทุกทีผมจะบอกให้ขึ้นสุดลงสุดใช่ไหม อันนี้นะครับเป็นเทคนิคนะครับที่เน้นไปที่จังหวะที่กล้ามเนื้อยืดเป็นพิเศษนะครับ ก็ เรียกได้ว่าไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ แต่คือผมก็ train แบบ full range มาสักระยะแล้วนะครับ พอร่างกายชินผมก็สลับสับเปลี่ยนมาเทคนิคอื่นบ้าง เดี๋ยวไปดูกันฮะ หลังจากจบอกบนท่าแรกนะครับ ผมก็จะสลับกับท่า dumbbell row นะครับ โดยผมจะทำทีละข้างนี่ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะ เพราะว่า ปีกซ้ายขวาของผมเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ การที่เราแบ่งทีละข้างเนี่ยก็ทำให้เราเพ่งสมาธิโฟกัสเนี่ยได้ดีกว่าเล่นสองข้างแต่แน่นอนครับก็จะมีบางท่าที่ผมเนี่ยจะเล่นหลังพร้อมกันส่วนใหญ่สองท่าไปเลยนะครับ แต่ว่า dumbbell row เนี่ยเป็นท่าทีเด็ดมากๆเลยเนี่ยที่ผมจะแบ่งเล่นทีละข้างนะครับ ส่วนเทคนิคเนี่ยในการยกเนี่ยทำเหมือนกันนะครับ คือผมจะแบ่งจังหวะ eccentric หรือจังหวะที่กล้ามเนื้อยืดออกเนี่ยเป็น2จังหวะนะครับ ก็เดี๋ยวดูเนี่ยฮะตามคลิปเลยนะครับ ส่วนจังหวะปล่อยนะครับ ปล่อยเกือบสุดแต่ปล่อยไม่สุดนะครับ ในเทคนิคล่าสุดของผม
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.
หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาต่อด้วย flat dumbbell press นะครับแบบ ดันเบาะราบธรรมดาแล้วยังคงใช้เทคนิคเดิมครับแต่รอบนี้ฮะมีการใช้เทคนิคเพิ่มเติมคือมีการยกนะครับยกขาขึ้นมาจากพื้นนะครับทำเพื่ออะไรนะครับเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อฮิปนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแล้วก็ทำให้อกเนี่ยทำงานหนักขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ต้องบอกว่าคุณอาจจะใช้น้ำหนักได้ ลดลงนะครับก็คือเรียกได้ว่าปกติเพื่อนๆจะเห็นผมวางขาที่พื้นตลอดถูกไหมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนตัวกระตุ้นบ้างนะครับในบางจังหวะ หลังจากนั้นนะครับแน่นอนจะต้องจับคู่กับกล้ามหลังหนึ่งท่านะครับก็จะเป็นท่า lat pull down นะครับมีการแบ่งจังหวะนะครับเช่นกันนะโฟกัสไปที่ปีกส่วนบนแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังครับ
Having fun. I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
ส่วนในคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่าเคเบิลและนะฮะท่ายอดฮิตนะครับต้องบอกว่าเวลาเราดันปกติเนี่ยอกบนกลางล่างมันก็ทำงานนะครับแต่ทีนี้เราจะมาเก็บตัว detail แล้วนะตัวขอบอกนะครับให้เห็นความโค้งให้เห็นความมนของขอบอกนะครับหรือทำให้อกตัดแบบว่าง่ายนะครับ ก็จะใช้เทคนิคการแบ่งจังหวะ eccentric ออกเป็น2ช่วงเช่นกันครับก็ตามคลิปเลย
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I got
ข่าวดีคือใครที่เน้น burn ไขมันนะครับ เทคนิคอันนี้ทำให้คุณ burn ไขมันต่อ session การเล่น weight ได้เยอะมากๆนะเพราะอะไรเราเล่นสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเราพักแค่นิดเดียวนะแทนที่เราเล่นอกแล้วเราจะพัก2นาทีถูกไหมช่วงที่พัก2นาทีเราไปเล่นหลังแล้วสับไปสับมานะครับใน1ชั่วโมงคุณอาจจะ burn ได้ถึง400แคลเลยทีเดียวนะครับใครที่เน้น burn ไขมันโปรแกรมนี้เจ๋งมากๆแต่ถ้าใครเน้นสร้างกล้ามเนื้อนะครับอย่าลืมบวกแคลอรี่วันที่เล่นตรงนี้ให้มันเยอะหน่อยผมแนะนำบวกแคลอรี่นะครับวันที่เล่น500แคลแล้วหลังเล่นอีก500แคลนะครับจะช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้เต็มประสิทธิภาพนะครับลองไปทำกันดูนะฮะอยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากให้ผมทำส่วนไหนนะครับสงสัยจุดไหนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเจอกันคลิปหน้าผมอาจารย์ Gundam ครับ
Ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning.